น้องเต้อย่าห่างจากแม่นะ ดีเดย์นี่เขามีโชว์ด้วย เดี๋ยวฝั่งนี้ลูก จะเอ๋ ต่อไปลูก
โอ้ยเอาไป
ดีเดดันเต้ มีตุดเสบียงน้ำไปด้วย
เฮ้ย
คืออะไรปั่นเรือเป็ดไหม
我买差不多买个3万
น้องยังไม่ร้อนหรอกลูก แม่ก่อน
นี่สุดท้ายน้องดีเดย์พักปั๊บ
ก็มี
ระวังรถลูก
อ๋อมีไก่ ดูไก่ ปล่อยเลย ยาย ไก่ไหนดันเต้ชี้ไก่ ไม่กัดลูกมันไม่กัด แต่อย่าไปจับแรง
เบาๆเหรอ
ใช่แล้วต้องจับเบา
แต่ว่ามีลูกไก่ตัวด้วย
ๆพากันเล่นไก่ เอ้ยนั่นมันตัวเล็ก
ข้าว
ข้าว
ไก่กินข้าว
ครับ
ติดมือเนี่ย
โอเคไปดูไก่ แม่พาน้องไปดูไก่อยู่ข้างบนอ่ะ
นี่ไงไก่ตัวนี้
เฮ้ยออกแล้ว
กินน้ำบอกไก่กินน้ำ
ไก่ชอบกิน แล้วตรงนี้คือ บ้านไก่ ทำไมเขาปล่อย
โอ้โห
ตรงโน้นมันมีนกนี่
ใช่ ดูนกตรงไปเลยลูก นี่นกข้างหน้า ใช่ไหมในนี้ไหม
แม่ไก่
โอ้ไก่ตัวเบ้อเร่อเลย เข้าไปดูนกเข้าไปดูนกเข้าไปดูนกดันเต้ดันเต้ ดันเต้โอ้เต่า ดีเดเต่า
นี่ เต่า
เต่า เต่าอ๋อตกใจเหรอ ตกใจเต่า
เต่าตัวใหญ่ เต่าตัวใหญ่
เต่าตัวใหญ่มาก
เต่าตัวใหญ่ อันนึง เต่า ตัวเต่าไม่ขยับ ตัว ดูนั่นสิ แพ้
แพะ มีเต่ามีแพะด้วย
เต่าเต่าเต่าหมาเต่าหมาตาเขาเรียกไหม หมา
โอ้ ตรงนี้มันเป็น นกใช่ไหม อุ้ยอีกัวน่า
ทูน่า
อีกัวน่า อีน่ากลัว
ทูน่าน่ากลัว
<laughs> อย่าเอามือไปแหย่นะ น่ากลัวไหม
กัวน่า
อีกัว
ทูน่า
อีกัวน่า
มันเป็นสไลเดอร์ของมันเนี้ย
อุ้ย อีกัวน่า อีน่ากลัว
เฮ้ยป๊าป๊า
กัวน่า
ป๊าป๊า
โอ้ย มันเหลือบตามองแล้ว มีมันอยู่ตัวเดียวอ่ะ
อาหารของมัน โน
นี่นกแก้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลแล้วก็ มัน
นกแก้ว
เฮ้ยมันไต่ได้อะไรอ่ะ ไต่มันกินอาหารอยู่นะแก้ว เฮ้ยแม่ดูนั่นสิมันอยู่ในรู มันเป็นเพื่อนกันใช่ไหม โอ้น้องนกก็มีนั่นน่ะไก่ โอ้ มันเป็นแผลด้วยนะแม่ เพราะกินอร่อย แม่
อะไรอ่ะ
สะบัด อาหารมาโดนปาก
<laughs>
เข้าปาก
กินใหญ่เลย
นกแก้ว น้องนก
อ๋อเรียกว่าอะไรนะเนี่ยนกเนี้ย
นกแก้ว
นกแก้ว แล้วนกที่ผมยาวมันคือนกอะไร ปักปัก ปักค่ะ
มีหมูด้วย หมูนั่นน่ะหมู
หมู
หมูโอ๊ตโอ๊ต หมู น้องหมู โซนของเล่นโอ้โหมีนกด้วย นก ห่าน มีห่านด้วย ห่าง น้องดีเดย์
หนึ่งสอง
เพื่อนเจ้าห่านอยู่ไหน
อยู่นี่
มีกี่ตัวเนี่ยดันเต้ลองนับซิว่าที่นี่มีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่
สี่ตัวใช่ไหม
แปด
สี่ตัวเหรอแต่ว่าป๊าลองนับดูนะ
แปด
ตรงนี้หนึ่งตัวอันนี้สองสามสี่อยู่ไหน
สี่กัน
สี่อยู่นู่นใช่ไหมสี่มีสี่ตัวเองเหรอจริงเหรอ มันมีตัวที่ห้าไหม มันมีตัวที่ห้าไหมไหนดันเต้ลองหาซิโอ้ย โอ้ยหมูตื่นแล้วโอ้ยอย่าไปเตะหมูล่าสุด
แม่ล่าสุดมีเด็กอยู่แน่
อย่าไปรังแกเขา ปึ๊บ
เขามีกี่ตัว
มีสี่ตัวจริงๆด้วยเหรอเนี่ย มีสี่ตัวจริงเหรอ
ใช่ มีอีกตัวหนึ่ง
มี กี่ตัวเอาดีๆสี่ตัว มีทั้งหมดกี่ตัวนะ
ตัว หนึ่งสองสามสี่
สี่ตัวโอเคสี่ก็สี่ตัว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากเราดูน้องดีเลย
มาดู
ดันเต้อยู่ใกล้ป๊าป๊าอยู่ใกล้ป๊าป๊า อยู่ใกล้ป๊าป๊าดันเต้ นกกระจอกเทศด้วยตัวเบ้อเร่อเลย ตัวเบ้อเร่อเลย
เต้ระวังมันจิก
มันจะเข้าใกล้นะ
เต้อย่าไปใกล้
ตัวใหญ่ไหม
บ้าย่านเราปะ
ใจ
ผู้ใด นกกระจอกเทศ
หนูเต้ไม่กลัวเลย
น้องดีเดย์น้องดันเต้ดันเต้อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นโดยไม่มีผู้ใหญ่ลงมาก่อน
รอไปพร้อมกันกับเรา
ให้อาหารนกกระจอกเทศ อยู่ไหนอ่ะ นกกระจอกเทศตัวใหญ่มากน้องดีเดย์
หนูดูเสร็จแล้วหนูก็ขึ้นข้างบน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันอันตรายมันสูง
ก็หนูทำ
ดันเต้อยา
ปะร้อน
ร้อน
สิบ
อ้าวลงทีนี้ เออ ไปลง
หนึ่ง
ด่านสุดท้ายแล้ว
สอง
เอามือจับวงกลมไว้ เออ
9
เก่งมากเย่ด้วยเย่หมดแล้วดาบหมดแล้ว จัง
เอาไปให้มันนี่
กระต่าย กระต่าย อ๋อกระต่าย กระต่ายซันเต้ไปไหนลูก
น่าจะให้เข้าได้
กระต่ายโอ้กระต่ายโอ้ กระต่าย ดันเต้หาย
เข้า
ดันเต้ โอ้ปลา
ได้เอาตัวนู้นให้ตัวน้ำตาลน้ำตาล
โอ้ปลาตัวเบ้อเริ่มเลย
เฮ้ยโหปลาตัวนั้นใหญ่
ด้วยม้า เขาเรียกว่าอะไรน้องลาแล้วก็น้องม้าแคะ
กวาง น้องลา
ใช่น้องลาแล้วก็น้องม้าแคระ
น้องลานี่ ม้าแคะ
ม้าหนูจะไป น่ะน่ะน่ะเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียก เรียกดิสิ ไม่น่ากลัวลูก นี่แพะนู่นแพะอยู่นู่น ดูแพะไหม แพะ
น้องลาไหนอะ
นี่แพะน่ะลาอยู่นี่
น้องลาอยู่ตัวนี้
ได้แล้วนี่น้องแพะ แพะไป
โอ้
อืม โอ้
นี่ต้นอะไร
จะกินอะไรอ่ะ
ต้นอะไร
กินเหรอหวาน
ต้นอะไร
กินไอติมไหมไม่กินไอติมไหม
กินแต่ว่ากินตอนกลับ
กินตอนอะไรตอนกลับ
ตอนจะกลับ
นี่ไง
ตัวใส่
นันเต้ ควาย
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 ควาย ควาย
อืมอืมอืม ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่มาก